สวัสดีค่ะวันนี้นะคะเราก็จะพาท่านผู้ชมมาปลูกกวักมรกตค่ะเราก็ไปได้แก้วสวยๆแก้วกาแฟมานะคะก็คือเดี๋ยววันนี้เนี่ยเราจะพาท่านผู้ชมมาดูวิธีการปลูกกวักมรกตแบบโชว์ขดในแก้วกาแฟแบบนี้เพื่อที่เราจะได้เอาไปตั้งบนโต๊ะหรือว่าเอาไว้ตรงไหนก็ได้ในบ้านนะคะหัวนอนตรงเตียงอะไรก็ได้หมดก็เดี๋ยวมาดูกันนะคะว่าเราจะปลูกแบบไหนกันค่ะ ก่อนอื่นนะคะเราต้องมีวัสดุปลูกก่อนวัสดุปลูกของเราก็จะมีนี่นะคะอันนี้เป็น ใบก้ามปูหมักนะคะแล้วดาวเอามาร่อนค่ะตอนนี้มันกลายเป็นเหมือนเป็นดินใบก้ามปูไปแล้วล่ะนี่เอามาร่อนให้เป็นละเอียดละเอียดแบบนี้นะคะแล้วก็ทรายอย่างละส่วนค่ะแล้วก็ กาบมะพร้าวสับเล็กนะคะ อย่างละส่วนเท่ากันแบบนี้แล้วดาวก็จะคลุกเคล้าทุกอย่างให้เข้ากันค่ะ หลังจากที่เราเตรียมดินเรียบร้อยนะคะแล้วก็ไปเอากวักมรกตมาตัวนี้เนี่ยท่านผู้ชมต้องชำไว้ก่อนนะชำไว้แล้วแล้วก็ออกรากออกหัวแบบนี้นะคะนี่ แล้วตอนนี้ก็มีใบขึ้นมาแล้วค่ะดาวก็อยากจะให้ใบเขามันเงาสวยๆเลยใช้นี่เลยที่เห็นลูกเล็กๆอันนี้ก็คือ เปลือกกล้วยนะคะ เอาเปลือกกล้วยเนี่ยถูกับใบ กวักมรกตแบบนี้ค่ะเขาก็จะได้เงาสวยนะคะเดี๋ยวมาดูกัน อันนี้เราก็จะได้เปลือกกล้วยมาแล้วนะคะเราก็จะถู เนี่ยถูก็จะมันเลยนะคะ นี่ เนี่ยค่ะ วิธีที่จะทำให้ใบเขามันเงาเนี่ยมีหลายวิธีนะคะอันนี้ก็เป็นอีกวิธีหนึ่ง ที่เราใช้ค่ะก็ ทำใบให้เขาสวยๆก่อนนะคะก่อนที่เราจะเอาไปตั้งไว้ในห้องในบ้านค่ะ ถูแบบนี้ แบบนี้นะคะ ถ้าเป็นกล้วยหอมนะคะ ก็จะเนื้อเยอะค่ะเวลาถูเนี่ยมันจะได้เยอะกว่านะคะ นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะเงาสวยละ ทีนี้เราก็มาเริ่มปลูกกันได้เราก็จะเอาวัสดุปลูกที่เราผสมไว้แล้วเนี่ยใส่ลงไปแก้วไม่ต้องเจาะรูนะคะ คือเราจะใช้แก้วแบบ แบบนี้เลยไม่ต้องเจาะรูค่ะเพราะว่าเวลาเรารดน้ำเนี่ยเราจะรดแค่พอดีพอนะคะไม่ต้องแบบว่ารดจนเยอะเราต้องมี อะไรอะวิจารณญาณในการรดน้ำด้วยค่ะ เอารากที่ แห้งแล้วออกนะคะ นี่รากที่แห้งดึงออก ดึงออก ตัดบ้างนะคะ ดึงออกบ้าง แบบนี้ค่ะ ใส่วัสดุปลูกนะคะ ประมาณครึ่งแก้วพอค่ะ เอารากกวักมรกตนะคะ ลงไปข้างล่าง แบบนี้ให้หัวอยู่บนแก้วแบบนี้นะคะ เสร็จแล้วเอาดินตักใส่ลงไป เนี่ยค่ะ ใส่ลงไปใต้หัวแบบนี้นะคะ นี่ นี่จะเห็นไหมเนาะอ่า เดี๋ยวดูก่อนนะ ชัดไหมอ่า ใส่ดินลงไปใต้หัวนะคะ แล้วก็กดลงไปบ้างค่ะ เพื่อที่เราจะได้รู้นะว่าดินเราจะยุบได้แค่ไหน นี่ค่ะ รากนะคะ จิ้มลงไปให้เขาลงดินไปเลย แบบนี้ เอามือช่วย มือดีกว่า จะถนัด นี่ค่ะ ส่วนนี้เห็นไหม มันจะมีส่วนที่นั่นอยู่ พยายาม เนี่ยค่ะ ค่อยๆนะคะ เอาดินใส่ลงไปให้แน่น นี่ค่ะ เรียบร้อยแล้วค่ะ เมื่อเรียบร้อยแบบนี้นะคะเราปลูกเรียบร้อยละ โชว์โขดสวยละแบบนี้ เราก็จะเอาหินที่เรามีนะคะ หินสีขาว โรยรอบๆค่ะ นี่ค่อยๆโรยนะคะ โรยรอบๆ เพื่อปกปิดดินนะคะ ที่เราใส่ลงไป ถ้าเห็นกาบมะพร้าวโผล่อยู่ กดลงไปค่ะ ไม่มีปัญหานะคะ กดลงไปได้ นี่ค่ะ แล้วก็เอาหินใส่ หินนะคะใส่ พอปูดแบบนี้ก็เขย่าเขย่าเขย่า กดกดเขย่าเขย่า นี่นะคะดูว่าส่วนไหนยังไม่เต็มบ้าง นี่ เรียบร้อยแล้วค่ะ เสร็จแล้วเดี๋ยวเรามารดน้ำกันค่ะสำหรับการรดน้ำนะคะท่านผู้ชมก็รดแค่นิดหน่อยก็พอค่ะ นี่เราก็จะรดแค่ พอให้ชุ่มๆนะคะ ไม่ต้องรดบ่อยค่ะ นี่ แค่นี้ก็พอค่ะท่านผู้ชมก็ลองเอาวิธีที่เราทำเนี่ยไปลองใช้กันดูนะคะ จะได้มีกวักมรกตสวยๆ ไว้ประดับในบ้านกันค่ะ อันนี้ก็สามารถที่จะไปตั้งบนโต๊ะทำงานในห้องในบ้านได้หมดนะคะ เพิ่มสีเขียว เพิ่มออกซิเจนในบ้าน แล้วก็ยังเป็นไม้มงคลด้วยค่ะ ก็ลองเอาวิธีนี้ไปลองใช้กันดูนะคะ สวัสดีค่ะ